มีทางเลือกนะครับผมทำกิจการส่วนตัวส่งแม่บ้านไปตามสำนักงานแล้วก็ซักพรมนะครับผมเรียนแพทย์มาผมสามารถเปิดคลินิกได้นะครับให้น้องๆมาดูแลคลินิกก็ได้ผมพี่ชายผมเป็นหมอฟันนะครับเปิดอยู่5คลินิกผมไปเปิดคลินิกหมอฟันก็ได้นะครับแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วในธุรกิจเครือข่ายหลายคนชอบบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบนะครับสำหรับผมแล้วผมชอบครับเพราะว่าผมมีทางเลือกมากมายสาเหตุที่ชอบก็คือว่าธุรกิจนี้ทำได้ช่วยคน2อย่างนะครับ1คือได้ช่วยให้คนมีสุขภาพดีถูกต้องไหมครับ2คือได้ช่วยให้คนมีรายได้ถูกต้องไหมครับ ครับขอบคุณมากครับ
เอกภพจันทรังสีนะครับอยากจะบอกว่าอาชีพปัจจุบันนะครับก็คือเป็นนักออกแบบเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบนะฮะทำปฏิทินให้กับธนาคารกรุงเทพปีหนึ่งก็ผลิตประมาณ 900,000 กว่าชุดนะครับก็คิดว่ามันดีอยู่แล้วแต่จริงการเป็นนักออกแบบเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ถูกการว่าจ้างนะครับก็จะไม่มีรายได้ในส่วนนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจมองธุรกิจเครือข่ายกลับมาดูอีกครั้งนะครับช่วงที่กลับมาในช่วงเดือนแรกนะครับที่ผมกลับมาทำเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมแนะนำแค่1คนนะครับมีรายได้แค่1,000 กว่าบาทเองนะครับแต่ว่าผมมีความตั้งใจอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะทำเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนนะครับที่ประกอบอาชีพออกแบบหรือเคยมีอาชีพเป็นนักแสดงนะครับหรือเป็นนักร้องอะไรเงี้ยในศิลปินหรือต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้มามองเครือข่ายบ้างเพราะว่าการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับมันจะทำให้รายได้เรานะฮะเติบโตขึ้นตลอดเวลานะครับอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยผมเปลี่ยนพินทุกเดือนนะครับเดือนหนึ่งก็คือเดือนแรกเนี่ย ไม่ขึ้นตำแหน่งเลยนะครับเดือนที่2ก็เป็นตำแหน่ง Senior Manager เดือนที่3เนี่ยครับก็เป็นตำแหน่ง Director จน3เดือนติดแล้วเดือนที่6เนี่ยครับผมก็ตัดสินใจขึ้นตำแหน่ง SD ได้กองทุนรถเบนซ์นะครับขอบคุณครับ
ผมดรโอสรนสินธุรัตน์นะครับผมทำธุรกิจมาได้1 ปีแล้วเนี่ยจากการที่ว่าเราคิดว่าเราจบปริญญาเอกนะเรามีความรู้เราก็ทำงานของเราตัวคนเดียวนะครับช่วงเดือนแรกๆเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าเดือนแรกเนี่ยผมก็คืนทุนแล้วเดือนนี้ครบ1 ปีพอดีนะครับผมเคยไปตำแหน่ง Senior Director ได้รับกองทุนรถเบนซ์นะครับผมถามหน่อยว่าผมลงทุน 40,000 แล้ว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเก็บมาเกือบล้านบาทคุ้มไหมครับ คุ้มนะครับ ผมลงทุน 40,000 นะครับแล้วเดือนล่าสุดเนี้ยยังไม่ได้คำนวณค่าคอมมิชชั่นแบบเน็ตๆแต่น่าจะได้ประมาณ 400,000 คุ้มไหมครับ คุ้มนะครับผมลงทุน 40,000 ลงมือทำในธุรกิจนี้อย่างจริงจังเพียง1 ปีได้ขับเบนซ์คุ้มไหมครับ คุ้มใช่ไหมครับถ้าคุ้มแล้วขอให้ทุกคนตัดสินใจนะครับอย่าให้โอกาสที่ดีที่สุดครั้งนี้หลุดลอยไปนะครับ
เข้ามาดูระบบของ เอเจล ค่ะและตัดสินใจทันทีดิฉันมีธุรกิจมือถืออยู่3สาขานะคะแต่ปัจจุบันต้องปิดค่ะเพราะเจอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตค่ะวันนี้เอเจลทำให้ดิฉันนะคะได้ทริปท่องเที่ยวทุกทริปค่ะไปกับเอเจลนะคะดิฉันทำมา1ปีกับ8เดือนนะคะมีรายได้ 300,000 บาทต่อเดือนและกองทุนรถเบนซ์วันนี้เอเจลเป็นของจริงทุกท่านต้องตัดสินใจกับเอเจลนะคะที่อื่นไม่ต้องดูนะคะที่ไหนที่แน่ที่นี่แหละที่หนึ่งนะคะไม่ต้องเสียเวลาค่ะคนที่บนเวทีคิดแทนท่านหมดแล้วนะคะเพียงท่านนะคะตัวเองพร้อมแล้วก็ปรึกษาผู้แนะนำคุณก็สำเร็จได้
นี้ท่านมาฟังนะฮะระดับ Corporate Director นะครับท่านแรกนะอยากจะเรียนเชิญท่านแรกก็เป็นแพทย์นะครับ มีเวลาน้อยมากนะมีธุรกิจส่วนตัวนะแต่มาทำธุรกิจเอเจลปัจจุบันนี้เป็น Corporate Director ที่มีรายได้มากที่สุดในโลกขอเชิญทุกท่านพบกับนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ครับ
ครับสวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ครับก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกนะครับผมเริ่มต้นนะครับเข้ามาสู่ธุรกิจเอเจลเพราะในเรื่องของสินค้าด้วยการที่มีปัญหาปวดหัวไหล่แล้วทานตัวเฟล็กไปแล้วไม่ต้องได้รับการผ่าตัดซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตของผมนำไปสู่การตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจเอเจลเพราะเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ผมเป็นเจ้าของคลินิกถึง5แห่งไม่จำเป็นต้องมาทำธุรกิจเครือข่ายก็ได้นะครับเข้ามาธุรกิจนี้โดยที่ไม่มีเวลาผมก็ใช้เวลาพาร์ทไทม์ของพาร์ทไทม์ในการเริ่มต้นธุรกิจเอเจลแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่ถึง2ปีที่ผ่านมานะครับผมก็รับรายได้ที่ถือว่าพอโอเคนะครับ11ล้านจากเอเจลนะครับก็ ในมุมมองของธุรกิจเนี่ยผมลงทุน 40,000 เนี่ยครับผมรับรายได้นะครับ11ล้านเนี่ยผมไม่รู้ว่ากี่เท่านะครับเปรียบเทียบกับรายได้ที่ผมได้รับในวันนี้ประมาณ1ล้านต่อเดือนเทียบเท่ากับผมมีคลินิกถึง4สาขาแต่ผมลงทุนน้อยกว่ากันเยอะแล้วก็ความเสี่ยงน้อยและเอเจลเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้มันเป็นโอกาสที่ใหญ่มากแล้วก็เพียงแต่ว่าเราเรียนรู้แล้วเราก็เอื้อมมือนะครับไปคว้ามันมาเป็นของตัวเองซึ่งผมมั่นใจว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกคนในห้องนี้ได้
ผู้นำระดับ Diamond นะครับ Diamond สดๆร้อนๆนะครับเดือนที่แล้วนะครับทั้งสองท่านท่านแรกนะครับยังเป็นนักศึกษา มีปัญหาสุขภาพแต่ปัจจุบันนี้มีรายได้มากกว่า1 ล้านบาทต่อเดือนขอเชิญพบกับน้อง ก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์นะคะ ตอนนี้เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 คณะศาสตร์เวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก้อยเข้ามาทำธุรกิจเอเจลนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าตัวก้อยเองเนี่ยมีโรคประจำตัวนะคะ ทุกท่านในห้องนี้มีใครบ้างคะที่รู้จักโรคทาลัสซีเมีย รบกวนยกมือนิดนึงขอบคุณค่ะ ตัวก้อยนะคะต้องรับเลือดทุกๆ3อาทิตย์นะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ เห็นว่าดูเหมือนแข็งแรงนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอดีตนะคะ ปอแปมากเลยค่ะ แบบว่าเดินยังไม่ค่อยมีแรงเลยนะคะ ก็ต้องรับเลือดมาตั้งแต่อายุ5เดือนนะคะ ลองนับดูค่ะทุก3อาทิตย์กี่ร้อยครั้งนะคะ ก็ทุกครั้งก่อนให้เลือดจะมีอาการป่วยค่ะ เป็นไข้ ขาดเรียนต้องขาดเรียนนะคะ มันเป็นอุปสรรคในการเรียนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ก้อยถูกสอนมาก็คือให้ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าในเมื่อร่างกายเนี่ยเป็นอุปสรรคนะคะ เราก็เลยพยายามหาวิธีค่ะ ที่จะมีวิธีไหนที่สามารถช่วยให้ก้อยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วเมื่อพี่โจนะคะได้เข้ามารู้จักกับธุรกิจเอเจลนะคะ ก็ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ชื่อว่าอูมินะคะ ก็เอามาให้ก้อยลองทานค่ะ ทานไปเดือนแรกก็ยังก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ว่าพอเดือนถัดไปค่ะ เดือนที่2เดือนที่3นะคะ มันทำให้อาการป่วยที่ป่วยทุก3อาทิตย์นะคะหายไป แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ยืดอายุการให้เลือดเลยค่ะ จาก3อาทิตย์เป็น4หรือ5อาทิตย์ คุณหมอก็ยังงงค่ะว่าเอ้ยคนไข้คนนี้มันหายไปไหนวะ เราก็ในเมื่อเราไม่จำเป็นต้องลาป่วยลาขาดเรียนบ่อยๆเราก็ยืดอายุไปเรื่อยๆไงคะเราก็จะได้ไม่ต้องขาดเรียนตั้งแต่นั้นแหละค่ะก้อยก็เลย ในเมื่อเราเนี่ยอยู่วงการแพทย์ใช่ไหมคะก้อยเรียนสายแพทย์ใช่ไหมคะก้อยก็เห็นคนป่วยเห็นไปโรงพยาบาลก็เห็นคนป่วยเราก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเรามีสิ่งดีๆเนี่ยเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ทำไมเราถึงไม่นำเสนอสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเขาก็เลยเข้ามาศึกษาค่ะธุรกิจเอเจลเพราะว่าพี่โจบอกว่าที่นี่มีระบบก้อยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะเพราะว่าก้อยเองเป็นเด็กนะคะไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยไม่เคยทำงานอะไรมาก่อนนะคะก้อยก็เข้ามาเรียนรู้ค่ะที่นี่สอนตั้งแต่ก้าวที่1ก้าวที่2นะคะขอให้ทุกท่านนะคะแค่เพียงแค่ตัดสินใจนะคะแล้วก็ลองมาเรียนรู้ระบบนะคะก้อยเชื่อว่าในเมื่อก้อยทำได้นะคะทุกท่านที่นี้ต้องทำได้เช่นกันค่ะ My name is ณัฐพัฒน์ and I am Angel ค่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองฉลาดผมมองแบบนี้ครับในการตัดสินใจของผมเนี่ยผมมองแบบคุณหมอศิริวีอาจารย์ธเนศนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จช่ำชองในเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วเคยเล่นหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นมายาวนานคุณหมอศิริวีฉลาดไหม เป็นหมอน่าจะเก่งน่าจะฉลาดจริงไหมผมมองดูว่าธุรกิจนี้ถ้ามันหลอกลวงจริงๆนี่หมอศิริวีโดนก่อนผม นะครับ แล้วคนทั้งหมด50ประเทศนี่โดนพร้อมกันเป็นไปได้ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้คน10คนถ้าโดนหลอกพร้อมกันเป็นไปได้ครับ100คนเป็นไปได้ครับแต่ถ้า1,000คนขึ้นผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งแต่ผมมองดูว่าถ้าคนอื่นประสบความสำเร็จถามว่าทำไมเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ล่ะครับ มีผู้ชายคนนี้อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหเป็นคนนี้บอกต้องบอกว่าโง่เลย นะครับคนในหมู่บ้านก็เลยเรียกว่าไอ้ทึมนะครับต่อให้ว่าทึมศักดิ์ ปรากฏว่าวันที่16ผ่านไปไอ้คนนี้มันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไอ้ยายแก่ก็เลยไปถามว่าเฮ้ยไอ้ทึมมึงได้หวยมายังไงทึมบอกว่าผมฝันเห็นเลข7ติดต่อกัน3คืน7 3 24ผมก็เลยซื้อ24ก็สมแล้วนะมึงเนี่ยมันโง่7 3 24ได้ไง7 3 21เอาเหรอกูไม่รู้นี่ใครเก่งก็เก่งไปแต่กูได้เงิน คือบาง ทุกท่านครับบางทีถ้าเราฉลาดเกินไปถามว่าเราพลาดโอกาสไหม ลองเปลี่ยนมุมมองนะครับลองเอาตัวเองวัดกับคนอื่นว่าถ้ามันไม่ดีนะครับคนประสบความสำเร็จคงไม่มากกว่า100คนคนที่มีรายได้มากกว่าล้านคงไม่มากกว่า10คน ใช่ไหมครับหลายธุรกิจเครือข่ายเกิดขึ้นในเมืองไทยปัจจุบันนี้มากกว่า500บริษัท แต่ละบริษัทคนที่มีรายได้หลักล้านเพียงแค่คน2คนแค่นั้นเองแต่เอเจลเปิดมาเพียง2ปีปัจจุบันคนมีรายได้หลักล้าน10กว่าคนเยอะไหมครับเอาเยอะไหมปรบมือครับปรบมือตัวเองหน่อยครับ ถ้าคนอื่นประสบความสำเร็จ คนคนนั้นถามว่าทำไมจะเป็นตัวเราไม่ได้ครับ ถ้าวันนี้ผมสำเร็จนะครับ ทุกท่านสำเร็จครับ My name is จิรวัฒน์ and I am Angel ครับสวัสดีครับ